การลงทุนในคริปโตเนี่ยก็ถือว่าต้องมีการหาความรู้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ใครที่อยากสรรหาความรู้ที่มาเสิร์ฟกันให้ถึงหน้าจอสมาร์ทโฟนกันเลยนะฮะก็ต้องติดตามการเงินธนาคารแหละครับ
อืม ค่ะ
เชิญชม Live Seminar นะครับ เปิดโลกสินทรัพย์ดิจิทัล How to Win the Game of Crypto นะครับ เจาะลึกกับสุดยอดกูรูตัวจริงของวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณท็อปจิรายุสทรัพย์ศรีโสภาของทาง Bitkub Capital Group Holding นะครับคุณประมินทร์อินโสมจากทาง Satang Corporation คุณวิสิตองค์พิพัฒนกุลบลทรินิตี้นะครับงานนี้มีวันที่ 31 มีนาคม 10 นาฬิกาเป็นต้นไปที่สำคัญรับชมความรู้ดีๆแบบนี้กันได้ฟรีๆเลยฮะผ่านทาง Facebook Live การเงินธนาคาร แล้วก็ Facebook Live นะครับ Money and Banking Channel รวมถึง YouTube Money and Banking Channel ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ความรู้ดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟกับคุณได้ถึงที่เลยครับ
ค่ะเทรดอย่างไรให้ปังแล้วก็ไม่ติดดอยนะคะ มีคำตอบที่นี่หรือแม้กระทั่งนะคะ หลายๆคนบอกว่าแล้วไอ้เรื่องของเทคนิคเนี่ยที่เขาอ่าน wave กันนะคะ wave 4 wave 2 wave 5เนี่ยนะคะ
ครับ
ตอนนี้บิตคอยอยู่ที่ wave ไหนแล้วแนวโน้มราคาจะเป็นอย่างไร หาคำตอบได้ในงานสัมมนาครั้งนี้แหละค่ะ